นี่คะน้องบอกที่ร้านบอกว่าวัดสายตาไม่ทันทำยังไงดีคะมีทั้งลูกค้าเก่าแล้วลูกค้าใหม่รอนานมากเลย
ค่ะ โอเค งั้นเอาเป็นว่านี่ขยายโปรโมชั่นให้เลยค่ะ จนถึง 31 ธันวาคมนะคะ หรือว่าสิ้นเดือนนี้และสิ้นปีนี้ค่ะ เพราะว่าวันนี้มี่ก็แอบเห็นแล้วแหละว่าลูกค้าเข้ามาจำนวนมาก และบางเคสนะคะ ลูกค้ามีธุระต่อทำให้ไม่สามารถวัดสายตาต่อได้นะคะ ก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็คือขยายโปรโมชั่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นโบลอนซื้อ 1 แถม 1 นะคะ หรือว่าโปรโมชั่นเลนส์ progressive ลด 30-40% เลนส์ไอเซนลดอาการตาล้าปวดตานะคะ คู่แรก 30%คู่ที่ 2 40%ก็คือได้รับโปรเดียวกับช่วงนี้ไปเลยค่ะ น่าจะเป็นอะไรที่ทำให้ลูกค้าเดินทางมาแบบสบายๆมากขึ้น ใช้เวลา take time ใช้เวลาเลือกแว่นตาได้ดีขึ้นค่ะ ก็ขยายโปรโมชั่นบอกตรงนี้เลยนะคะ ว่าขยายไปจนถึงสิ้นปีหรือว่าสิ้นเดือนธันวาคม เปลี่ยนแว่นตาใหม่ต้อนรับเราคนใหม่ในปีหน้าค่ะ